สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ EP นี้แบ่งโชคเก้าชั้นเบบีนะคะ ก็จะมีตัวลุ้นด่างนะคะ แล้วก็จะมีโชคเก้าชั้นใบกลมสีเขียวแล้วก็จะมีตัวด่างนะคะ วิธีการเลี้ยงโชคเก้าชั้นเบบีนะคะให้นำแก้วมาแบบนี้นะคะ แล้วใส่โชคเก้าชั้นลงไปเลยนะคะ ทำการรดน้ำไม่ต้อง รดเยอะนะคะ ปิดฝาแล้ววางในที่ร่มแต่ให้ได้รับแสงแดดเช้านะคะ เช้าก็ได้บ่ายก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้สังเกตดูว่าถ้าหากยังมีไอน้ำเกาะอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องทำการรดนะคะ แต่ว่าถ้าเขาแห้งไปก็สามารถรดได้เลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 1 เดือนนะคะ ใบของเขาจะแทงมาอยู่ที่ 3-4 ใบนะคะ เลี้ยงแบบนี้ช่วยป้องกันพวกหอยทาก พวกแมลง พวกนกนะคะ ที่จะมากัดกินใบนะคะ แล้วก็เลี้ยงแบบนี้ก็คือใบเขาจะสวยขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวโชคเก้าชั้นลุ้นด่างนะคะ ตัวโชคเก้าชั้นลุ้นด่าง ก็จะมี กระถางที่1นะคะ ตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้นลุ้นด่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 กระถางคือลุ้นด่างนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 กระถางอันนี้คือเป็นตัวเขียวนะคะ เป็นใบกลมสีเขียวนะคะ ไว้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ไฮบริดกับต้นอื่นนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้คือเป็นตัวด่างนะคะ เป็นตัวด่างรอบนี้นะคะ รอบนี้ได้ตัวด่างไปเยอะเลยนะคะ แล้วอีกหนึ่งต้นนะคะ ตัวนี้คือตัวที่แถมนะคะ ทั้งหมด 25 กระถางนะคะ 1,000 จะส่งให้ฟรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ